อายใจอายสู้ว่าใจอาย
สวัสดีครับกับผมนายปรเมศ จงใจครับรหัสศูนย์สามหนึ่งชั้นปีที่สองครับโอเคนะครับวันนี้ผมจะมาสอนทักษะการพุ่งแหลนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เริ่มจากการจับ วิธีการจับแหลนก่อนนะครับซึ่งมันมีสองวิธีนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับวิธีการจับแบบปากกานะครับเอามือแบบนี้มาแล้วจับแบบปากกาเลยครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็วิธีที่สองนะครับวิธีการจับแบบเขี่ยวหูนะครับ ซึ่งเอาสองนิ้ว แบบนี้มาใส่ในง่ามนี้ครับแล้วก็แบบนี้นะครับ จับแบบเขี่ยวหูสองนิ้ว ซึ่งจับแบบนี้ครับ ครับใช้ท่า เดิมเหมือนเมื่อกี้เลยครับ แล้วก็ปักแหลนลงไป ครับสำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับการทักษะการพุ่งแหลนและการจับแหลนนะครับ โอเคครับสวัสดีขอบคุณครับ